แจกฟรี เดี๋ยวจะมีภาพรีวิวคนที่รับไปปลูกที่บ้านนะครับ คิดแค่ค่าส่งต้นละ 100 200 เท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องซื้อต้นเป็นแสนเป็นล้าน กดหยุดอ่านเองนะ จะเลื่อนแล้วนะครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ เลื่อน กดหยุดอ่านเองนะ กดหยุดอ่านเอง 1 วิ 2 วิ 3 วิ เลื่อน กดหยุดอ่านเองนะ 1 วิ 2 วิ 3 วิ เลื่อน กดหยุดอ่านเอง 1 วิ 2 วิ 3 วิ เลื่อน กดหยุดอ่านเอง 1 วิ 2 วิ 3 วิ เลื่อน กดหยุดอ่านเอง
สำหรับที่ต้องการสั่งกี่ต้นบอกผมมาได้เลยนะผม กล้วยนะผม ชาวโบราณของเรานะผม เชื่อว่ามันเป็นไม้มงคลชั้นดีอยู่แล้วนะผม เป็นไม้มงคลอยู่แล้ว ไม่ว่าจะปลูกประดับบ้านประดับสวนประดับร้านนะผม ยิ่งช่วงนี้เป็นกระแสอีกนะผม ผมจึงเกิดไอเดียนะผม ปกติผมทำออนไลน์อยู่แล้วพี่ๆนะผม แจ้งมาได้เลยนะผม เนี่ยผมกำลังมาช่วยชาวบ้านขุดนะวันนี้ ต้นพวกนี้จะแถมให้นะผม เพราะว่ามันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะพี่ พี่ต้นสวยๆมันจะอยู่บนภูเขา แต่ว่านี่ผมก็กำลังจะขึ้นไปบนเขา เพราะว่ามันจะค่ำแล้วนะพี่นะครับผม สั่งมาได้เลยครับผม พี่ๆสั่งเท่าไหร่นะครับผม
เห็นไหมครับ รีวิวคนที่เขาได้ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆกันอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ ชัดไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ ผมเลื่อนเสร็จก็แคปหน้าจอกันเองได้เลย ที่เหลือไปดูรีวิวในเพจเองเลยนะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆเนาะ เยอะมากๆเลย ที่เหลือดูรีวิวในเพจเองเลยนะครับ